สามสองหนึ่งไปจวด เอาละครับจวดแล้วครับพี่น้องเอา เป็นจังไหนครับ
อยากมาน้ำเขา
สวัสดีครับพี่น้องครับ
หมดหาพัน
วันนี้กับพาพี่พี่น้องมาเมืองบรรยากาศน้องๆจับปลาอยู่ที่บ่อเลี้ยงปลาลุงวินะครับอยู่ที่บันโตะตำบลโพชัยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ บัตรราคาห้าพัน หกคนครับหกเซียนนะ
คุณน่ะคุณน่ะแหแดงคุณน่ะ
ถือคนละห้าพันบาทครับพี่น้องสิเป็นจังไดนั่นติดตามครับโอ้ เออ มาเลยครับอุ้ยสั่งนกมาแล้วสั่งนกมาแล้ว
คุณคุณแหแดงคุณไปตอนไหนไร
เออ
ไอ้ปุ้ย กดด้วย
<laughs> เป็นยังไงนี่กติกา
กดไฟกันได้ครับกดไฟกันได้เลย
หนึ่งคนต่อแหหนึ่งปากวะปลดซอยกันได้
กดไฟกันได้แต่ว่าถึงพร้อมกัน
โอ้แต่ว่าตึกพร้อมกัน
ครับถึงพร้อมกัน
ปลดแล้วเอากติกามาไหมพี่น้อง
ถึงพร้อมกัน
ปลดแล้ว ตึกพร้อมกันสู้นัดโอ
พร้อมกันทุกนัดเลยครับพร้อมกันทุกนัด
้ตึกพร้อมกันสู้นัดเอา
คุณแหเขียวพี่น้อง
ปลดโลดปลดจะคนก็สร้างปลดไปเลย
น้องนี่น้องนี่ความไวเป็นของปีศาจ
ซ้ำเก่า
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว <laughs> เออถาวันพร้อมกันคือเก่า
คำไว้บาปีศาจบ่มี หาพร้อมกันครับ
โอ้ตาหักนอกกติกานี่
กติกามันจะดี
ตาหักเด้
มันจังบ่ผิดมันจังบ่เปรียบกัน
บัดปลามันก็
หมดเกี่ยง
มันก็ มันก็เกี่ยงเลยมันพร้อมกันตลอดเนาะ
เออ แมน
โอ้พี่น้องสุดยอดครับเอาไปใส่เลยเด้อ
เอ้าหมอนี่ได้แตะปนินมุ้ย
เอานะครับเซียนแหไอ้หนุ่มผมยาว หายหน้าไปดนครับสำหรับเซียนหน่องโอ้ยยังหมานคือเก่านะเต็มเผาอายะคือเก่า
อาจจะแม่นดีดอกมันเนาะ
เอ้ยไอ้หนุ่มผมยาวจักห่างหายไปไส เมียบ่เหมาหรือหรือใดบุ
โอ้ยผุนหอผุนครับ
อ้อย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  โอ้ยอ้อยอ้อย
หน่วย
พ่อใหญ่โอ้ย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  อ้อยอ้อยไปจอยไปไทยไกลแล้ว เอา ขอเสียงแล้วเนี่ย โอ้นี่ครับ สร้างนกครับ เอ้ยจระเม็ดไซโลพี่น้อง ปลานิ่นสองโตโลกว่า
เอาก็ได้
ใส่เจเจยุ เปิดนี่ครับ พ่อใหญ่อ้อยอ้อยคือหมานเนี่ยบุ้ย ปุ้ยหมานพูด
อุ้ยมีแต่ปลาจาระเม็ดด้วยค่ะ
อุ้ยนี่ครับอันยะ
มันอันนั่นนี่ครับ มัน
ฮะ
ลักษณะกันผมมานะมันเป็นอะไร
โอ้มีแม่หมานมานำ
โอ้ยแม่มันหรือแม่แรงบุ
เอาบ่ต้องเฝ้าบ่ต้องเฝ้า
มาดอกฟ้าพ้นแล้วจังหวัด
เออปลดแล้วถาวันพร้อมกันพี่น้อง
อุ้ยใส่ปลานิ่นกำลังแบบเผาไปตะแสบเลย
เอ้ย
เอาในบุตร
<laughs> อ่ะทีมงานพ่อใหญ่จันทีมงานอ้อยอ้อย
ขอบูเสียงไปเพื่อน
เปิดถือกักถึงเนี่ย
เนื้อไปไงเนาะ
โอ้ยตกลงน้ำขาดทุนแล้ว
เอา
หลายกับปล่อยตัวนี้อ่ะ
ขาดขาดทุนแล้ว
บ่ฝ่าวพี่น้องเพราะว่ากติกาเพิ่นก็คือ ปลดแล้ว ให้ถาหมู่ <laughs> จนกว่าคนสุดท้ายสิแล้วนะครับแล้วก็วานพร้อมกันไหมโอ้ยสุดยอดนะกติกาแบบนี้ตาหักดีตัวละ นะที่ใส่จะคนปลดกระซ้าง นะวานพร้อมกันคือเก่า นะฮะ แบบนี้เกลี้ยงนะครับปลาแถบบ่เหลือเลยเพราะว่าแต่ละบาทนี่พร้อมกันตลอดนะ เต็มพื้นที่หนอง โอ้ยจระเม็ดพี่น้อง นะครับบัตรหาพันครับ สมน้ำสมเนื้อแล้วครับพี่น้อง คาดว่าบ่ต่ำกว่าผู้ละร้อยโลโอ้ยได้หลายก็ปล่อยเนาะ
โอ้ยปล่อยปลาไปแล้วปล่อยปล่อย
ได้หลายก็ปล่อยเนาะ
ปล่อยปลาไปแล้วบักเสี่ยงเมียงเนาะ
นี่ครับบาทเดียวกับแปะหาสิบโลเหรอ อุ้ย
ตัวละโลกว่า
เอาไปปล่อยต่อเป็นอย่างให้มันได้จักหาโลหกโล
เออจะไปปล่อยตัวมันบาป
<laughs> ใส่ละวิธีจับปลาจระเม็ดนั่นจกเข้าปากมันแม่นบ่
เออจกเข้าปากมันละนี่แหละอยู่หนองคู่
มันจะไง <laughs> เออจกปากโลด
บอกผู้ชายจริงมาดูมาจกดู อย่าไปว่าอยู่ไกลบ้านนาน
<laughs>
พวกเมียมาคุ้มเนี่ย
เออเอา นี่ครับทั้งหมดกับปลดครับเอาผู้ใดปลดแล้วก่อนหมูสร้างนองบ่ โอ้สร้างนกก็ไว้ก็แล้วแหล้วครับเดี๋ยวถาหมูวันนี้ เออถาหมู
โยนออกมาไม่ได้
อ่ากรรมการสั่งเอาสั่ง
อะไรโยนเอียงไปทางคุณ
อ่าเออ นี่ครับกรรมการนี่ครับน้องนี่บ่ธรรมดานะครับมีกรรมการกลางนะครับ
เอาเตรียมตัว
เออบ่เมียนโค้ชเป็นกรรมการนะกรรมการ
กรรมการ
ผู้ใดเสียผิดกติกาบ่ได้
เออโยนเอียงไปหน่อยนึง
คันเฮ็ดผิดกติกานี่ยังไงแจกใบแดงเลยบ่ครับ
ว่าไหวไหมดอกใบแดง
แจก
เขาที่แจกกินกัน
สุดยอดเลย
เออโยนเอียงซ้ายไปมัน
เอาละครับบาทที่สองพี่น้องจับตาแนมนะครับ
แล้วเอียงขวาไป
ผู้ใดที่ซุ่มยุ่มนะ
เอาเตรียมตัวแล้วยัง
นักกีฬา
เดี๋ยวเด้อทางพูดกันเดี๋ยวเจอกัน
นักกีฬาเข้าที่
เหลือเสือแดงก่อน
<laughs>
อ่าเสือแดงโยนเขามุมศาลา
เออโอ้ยนี่ครับกรรมการ
เอียงใส่กันมันยังแบ่งกัน
control เลยนะครับ เพราะว่า
อ่าเตรียมตัว
เอา
มันนี่แหละล่ะมันไปอยู่ห่ม
เทื่อนี้รอบที่สองครับ ติดตามนะครับผู้ใดสิมานครับ
ได้ยัง เอาหนึ่งสอง
สามสองหนึ่งไปจวดเอาโอ้ยสร้างนกฉีกจอมสร้างนองโอ้ยมันใหญ่โพดมันเลยมัดไว้มันนะ
สาม ไป
เอาละครับ
ยังว่าไก่โยกบอกพวกมูนี่
ผู้ใดสิเป็นหมูผู้ใดสิเป็นจ่า
ว่าแหบ่แตก
อ้อยอ้อยสุดท้ายหมูเอ้ย เอามึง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 เอา เอ้อผู้ใดสิมานพี่น้อง โอ้สร้างนกดึงขึ้นมาแล้วครับ เป็นยังได้น้อยบ่ จกระวังตกหนองเลยจก โอ้นี่ครับสร้างนกครับ ติดตั้งแต่จอมครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยอัญญะครับอัญญะ เอาเบิ่งสร้างหนองครับพี่น้องมานี่ โอ้สร้างหนองครับเต็มเผาอัญญะคือกันครับ อือหือ เอามึงแห่ขาวพี่น้อง โอ้ยทั้งบุญพี่น้องโอ้ยแห่แดงครับเอาแห่ขาวตุ่มนี่ก็จะได้หลาย เออนี่ครับจังบ่จังบ่ สมตุ่มมาบ่ เอ้ย เอา ตอนบัดนี้ปลดแข่งกันพี่น้องบัดนี้ปลดแข่งกัน นะครับความไวเป็นของปีศาจ เอามาใส่น้องนี่บ่ได้ <laughs> เพราะสุดท้ายก็ต้องถามูนะครับวานพร้อมกันคือเก่า เอ้ย
มันพอกันครับมันเป็นตัวปามราคาแพง บัตรราคาแพง
ปลาราคาแพง นะครับ
ปามมันเฮ็ดมันนั่งบ่ต้องเอาเปรียบกันอยู่แล้ว
ที่ คนละหาพันบาทครับพี่น้องอ่าน้องนี่
แม่น เฮามันบ่เอาเปรียบกันมันจัง
เหมาเหมาสามหมื่น แม่นเนาะ
แม่นครับ
สามหมื่น เป็นน้องหานนะครับ
อืมเป็นไงครับ
โอ้ยปลานิ่นว่าเป็นปลาซีพี่ครับพี่น้อง สุดยอด
สุดตาเลย
นี่หมักอ้วนๆครับ นี่
สุดตา
นี่ครับ นี่ตัวนี้ไซโล่เลยครับนี่ อุ้ย อ่าเรียกก็ได้เศร้ามีแห้ง เออนั่งถานั่งถา ฮะ
เอาซุปตาที่มัน
วานเลยกับบ่ถึกน้ำเด้พ่อใหญ่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ครับ
วานเลยได้อยู่มันมันสิบ่ถึกน้ำเด้ พูดมันก็สิขามให้ฟังพุ่นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวทากันก่อน
เอา เออเอากรรมการกรรมการ
ใจเย็นใจเย็น อย่าฝืนกติกาผู้ใดฝืนกติกายึดขึ้นขึ้น
กรรมการ แจกใบแดงเลยครับกรรมการ
ยึดเงินขึ้น ยึดเงินนั่นนั่นแหละเจ้าของเราไปใช่ไหม มา โอ้ยเจ้าของเราอยู่นี่
กรรมการให้แล้วครับอ่ะ
มาจุละ
นักกีฬาบ่ฟังเออ เออบ่มีใบใบเหลืองใบแดงนะครับมีตะคอนนะครับ โอ้กรรมการน้องนี่โหดแน่พี่น้อง
จับไปเขาจะตีหัว
สร้างน้องสร้างน้องซาแน่แหได้ แหได้ครับ เอาพี่น้อง
ยิงไปหัวได้เด้อ
เทือที่สามครับเอา
วัน วันได้
นักกีฬาพร้อม สามสองหนึ่งไปรอบที่สาม
คือยากเถอะบัน
ปุ้ย เอาสร้างน้องเอ้ยห่างหายไปโดน <laughs> อ้อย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  ว่าไงอ้อยอ้อยขึ้นไรป่านะมันนี่
วันนี้เปลี่ยนกติกาไหม
เออ
ผู้ใดโดดนั่นตึกแขนโดดนี่ไล่ออก
<laughs> เอากรรมการเชียร์
เตรียมไล่ป่ายเขา
<laughs> ไล่ปลายเขา <laughs> เออเออ เอา
บ่โคมดอกลงน้ำแล้วมันบ่โคมดอก
เอาครับพี่น้องมาลุ้นสร้างนกครับบาทที่สามครับเป็นจังไหนครับเออ เอ้ยเอ้ยสู้แฮสู้แฮอุ้ยพี่น้องเอาหลายนี่นี่เทื่อนี่หลาย
แหปูดผงรวดอยู่แหห้าวแหจูงสูง
เออมัน
ตีนมันเปิดเบิด มันบ่ได้นี่
เอ้ย
มันเป็นบ่
อุ้ย
ขาดไปตัวนึงซ้ำ
ตีนมันลอยนะ
ตีนมันน้อยแห้ง
วูแต่อุ้ย
ปลาตัวนี้ตัวใหญ่เลย
อุ้ยจระเข้ตัวนี้สามโลพี่น้อง
แหวตัวนี้เขาจะเอาตัวนี้
ปลานิน โลกลัว
สองกลัวแน่นอนเลย
เอา มึงพะเยอ้อยอ้อยบัดนี้
พอยี่มินพอยี่มิน
สสงกระโดดน้ำป๊อดถือคักแก
เบ้อบ่ใช่นี่ สั่นลงในตีน้อง
มันสิเต็มเผา บ่มีบ่อันหลังมือน่ะพ่อใหญ่จัน ยังว่า
ย่านอยู่
บุย อาดเอ้
เอลเอลเคสพอดี
ยเอ
โอ้
ยเอ้
ย
ย
ดึงแม่บักนั่นขับเอวหยังอ่ะ
อัญญะอัญญะเลย เอ้ยพ่อใหญ่อ้อยอ้อยไหม
เอาให้เลย เอ้ยมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยเด็กๆสิวันนี้โอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
เอ้ย
ใส่ใส่หลายหยอดอ้อยอ้อยนี่ล่ะคือ
บ่ออกกันดอกนี่โอ้ย โอ้ย มาถึงหลายโอ้ย
ไอ้เจ้าเจ้าเอาหรอ
โอ้ย มันเป็นตัวใหญ่ๆบ่เชื่อนี่เบิ่ง
โอ้
โอ้ยเบิ่ง เต็มกันละมั่งอีกแล้ว
เต็มกันละมั่งอีกแล้วเออคักเนาะ
บาทละบาทละสิบโลยี่สิบโลเนาะ
แม่นแหนี่ได้หลายกว่าหมูนี่นี่นะครับ
สมสมกับเพิ่นตกน้ำอยู่เด้ล่ะ
ทีมงานนี่ โอ้ขนาดตกน้ำเลยไปเขา
ตกกระตกบ้าๆไปเรื่องวะ
ตกบ่ตกบ่
มาใส่วะ
บ่ตกบ่ได้ป้าอยู่กลาง
สามโตนี่เกือบเต็มกะละมัง
เอ้ยจระเม็ด จะเม็ด
อุ้ยยังไงมันหลี
หลายครับ โอ้เห็นปล่อยมันใหญ่จักหาโลขึ้นเนาะเป็นตะมวนครับ
จะได้ละสิขายออกนี่
โอ้หุ่น
โอ้ย
เต็มเอาเอา
โอ้ยบักห้าหัวลาด
กรรมการกรรมการ
สิตีธรรมการบุตรตีแล้วเนี่ย
คุณครับแหแดงนะมันกับหมานเกันครับพี่น้อง
โอ้เบิ่งค่ะต่างคนต่างปลดเนาะ
นะครับ เอ้ยบ่ต้องฟ้าว
ปลดแล้วพร้อมกันจังค่อยได้วานพร้อม
บ่ต้องฟ้าวนะครับน้องนี่บ่ต้องฟ้าว
หมดแล้วเดี๋ยวเช้ามือ
ปลดแล้วก่อนก็ได้เศร้าเมื่อยก่อน บานพุทธผู้รุ่นบ่ได้เศร้าเด้
สั่งหวานก็เลย
<laughs> เออ เออ
ปีบ่ออก
เฮ้ยถือคากิริพ่อใหญ่อ้อยอ้อย
เป็นเคล็ดลับบ่อ้อยนี่
โอ้ยก็ยังว่า
เส้น
ปาดแหจากเส้นนี่เดินหนาเลย
เนี่ยสิบเส้น
สิบเส้น
สิบเส้นสัมพ่อดอกถือหลาย
เนี่ยสิบเส้น
เออ มันตายไงลงน้ำไว้
โอ้ยมาจุกถุงให้กูซ่าน้ำยังง้อหนีกันนี้เอิ้นหนีเด้อคู่พี่เอ้ย มันสิตายอยู่บ้านโตเด้บักกันนี่
เมียนี่ตายนี่ตัว
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศลงหนองจับปลาอยู่ที่บ้านโต๊ะ ตำบลโพชัยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ
อ๋อก็เจ้าได้พ่อเราพวกมุนี่พ่อนี่ พวกเสือมินพ่อแล้วเต็มมือตั้งหรอ
หนอง ของลุงวิ
เมื่อ
ครับ
นะครับ โอ้สุดยอดของเพิ่น
สองถุงสามถุงเต็มหมดหรอ
นะ ถือคนละห้าพันบาทครับ เหมาหนองในราคาสามหมื่น
วานแต่ละเทื่อนี่เต็มเผ้าอาญะ
เอา
เอ้ยขาของเพิ่น
เขาว่าไง
สงสัย ทีมงานอ้อยๆเนี่ยครับเป็นพระเอกครับ
โอ้ ย
เขาบ้านกันแฮะ
นะ จะจับสลากถือหม่องมั้
จับฉลากถึงมองลูกพี่ลูกพี่
ปลา
อ๋อกรรมการไล่
ให้ฟังมันตกวันเขาพุ่มหมด
เออ เลี้ยงเขาเลี้ยงเขา
เออ พอเหลือตนก็เจ้า
โอ้ โอ้นะครับกรรมการไล่นะครับบีบให้ไปตั้งมุนนะครับเนื่องจากทั้งนี้ปลาบ่ค่อยมีโอ้สุดยอดเลยกรรมการ ทั้งมุนได้หลายแล้วให้พักว่าสัน
เบอร์หนึ่งก็เบอร์สี่ในบ้านเขามุม
โอ้
ได้ปลาหลายแล้วเดี๋ยวตนก็เจ้าสองคนไม่ได้ปลา
เอ้ย สุดยอดเลย เบอร์สองเศร้าก่อน
สองเท่ากันกันนี้กัน
เดี๋ยวแหมันหน่อย
เอาเตรียมตัว
เอาละครับพี่น้อง
การพักกันเด้อ
จับตาแนม รอบที่สี่ครับ
เอาไป ไปแล้วครับไปขัวไปขัว
สามสองหนึ่ง ไปจวดโอ้ตัวน้ำอีกแล้วเอา เออ
เออ
เอา สร้างนกสร้างน้องจวดโอ้ยห่างหายไปนาน
เฮ้ยยังไงกันเดี๋ยวนี้ว่าเฮ้ยมาแตกเว้ย
ห่างหายไปนานนะครับจากสิบสี่ศอกตอนนี้เหลือสิบศอกแล้วนะครับสำหรับเสี้ยนแหผมยาว โอ้สร้างนกนี่ ห่าวเร็วอีหลีสร้างนกนี่ ทำเวลาครับ <laughs> เจ้าปฏิทำเวลาไปใส่ อ๋อ มาลุ้นมาเชียร์สร้างนกครับพี่น้อง เป็นยังไงเป็นยังไงสมกับคอนโทรลไปบ่ หน่อยกว่าเขา
ป่ามันอยู่หมองหันหมดเลย
บ่อยู่กลาง
ได้เบิ่งเจ้านี่เบิ่งยังสองกระสัง
จอยหันไปพูดเออเอาตัวนี้ก่อนกันเลย
ตัวนั้นสองกระสัง
เออเอา โอ้ ได้หน่อยกับปลดไว้ครับพี่น้อง แต่กระถามูคือเก่า
เราถามไม่ได้
เออโอ้ยอ่อยอ่อย
สิบลง
โหดโพดเนาะ นี่ครับ
โอ้ย
แหนี่มันก็มูครับแหอ้อยอ้อย
ถึงกันตกสิทธิ์เลย
โอ้ยบ่ไหวโอ้ยสั่นกับบ่ลงมันตก
ตกตายามัน มันเหยียบขีดออกตาได้
บู๊ยพี่น้องเอา โอ้ย top form แห้ง
พ่อเขาทับสิกูพันหาแล้วไม่แหบ
แหวะเอ้ย
ว่าจะป้าวะพันหา
รอ
บู๊ยพี่น้องบ่ทันสุดบ่ทันสุด
ซอยแน่ ลุกขึ้นแน่
เอ้ย
พี่
หามซอยกันหามซอยกัน โอ้ย โอ้โหเอาคักโพด
เบิงเบิง
โอ้ยขึ้นฮอดเจ้ามันโหลดผีคนอยู่พี่
ได้พี่น้องได้สามสอบสี่สอบแล้ว
แอลเคส แอลเคสพอดี
หมอนั่นยืดเนี่ยยังบัด
<laughs> เอามือจกปากมันไหม
ลูกน้องมึงนี่มันบ่ไปท่าเลย มันบ่เกินกันเนาะกับลูกพี่มัน
โอ้ย
ขนาดนี้ขนาดนี้ม่วนครับขนาดนี้
ยังทางอยู่ทางนี้ทางมาท่านแล้วอยู่อยู่ในป่าอยู่ ทางป่าอยู่ซอยเนี่ย ทางแล้วก็จะออกไปซอย
โอ้
โอ้ย
โอ้ยเอ็นเอ็นทองหอยแข็ง หัวคนไหล
ทางอยู่ในป่าอยู่นี่
โอ้ยกรรมการเฮ็ดจังไดนี่รอบต่อไปต้องงดนะนี่
แกะ แก้ไขแนวไหนคะนี่
อะเบอร์สองนี่ต้องงดมานี่
เร็วๆกะละมังมาเร็ว
<laughs> เบอร์สองนี่ต้องงดมานี่
บ่บ่บ่ก็ได้เอาเบอร์สองมาไว้ข้างนอก
<laughs> โพดโพดแล้ว
มันได้หลายแล้ว
แบ่งให้สร้างนกเนี่ย
เขาขาอย่างเดียวขาซะ
เบิ่งดิ ขาอย่างเดียวสันปุ้ยขากันคักพูด
บ่ได้จุงไว้เลย
ในสามกระสั่งเลยค่ะ
นี่แต่ละเทือนี่มันซ้ำนี่ครับพี่น้องนี่เทือที่สี่ก็เต็มกระมังอีกแล้วเออได้หลายก็ปล่อย
ยามันยามันมันไหลลูกสาดอก
ได้หลายก็ปล่อย
ไปกับปอย
ปล่อยตัวมันสั่นปั่นมันกดอ่ะ
โอ้ย พูดเป็นตะเหลี่ยงเนาะจระเม็ดเนาะ
บ่ดอกแหเฟื่อง เฟื่องแห
นี่บ่ขาดไปไหนหรอ
บ่
พี่แฮตัวนี้คือสาระเลยบ่คะหลังจากวานแล้ว
บ่
คือว่าเปลือง
บ่ขาดบ่ขาดคนนะ
เอาพี่น้องอู้ยหุ่นหุ่น ทับทิมก็มี
โอ้
โอ
มัน้สละบ่ได้ละครับเอ้ยไปฝืนดีแห
ยนี่ครับสุดยอดครับพี่น้องสุดยอดครับสุดยอดอ่ะ
แหไม่ไหมอยู่เด่น
นี่แหละครับนี่คือบรรยากาศลงหนองจำปา บ่อลงวิครับ
แล้วแล้วผุนสร้างหนังแล้วแล้ว
<laughs> กรรมการกรรมการมึงนะกรรมการ โอ้เอาสุดยอดครับ